ไม่ต้องนั่ง
ถือไว้ก่อนนะ
จะไหล
จะได้เป็นสองเดี๋ยวอีกตรงกลาง
น้อยไปไหมอ่ะ น้ำมันน้อยไปอ่ะ
เดี๋ยวมันหัวแตก
จริงต้องน้ำแข็งเยอะๆนะ
แข็งก้อนเล็กๆ
ฟาดใส่หัว
อยากได้ดู
นี่คืออะไรนี่ เอาเหรอต้องลาดตัวเองก่อนเหรอ
แล้วแต่ว่าไบร์ทจะราดตัวเองหรือจะให้คนอื่นราด
เดี๋ยวมันมีคนรอลุมแกเยอะแยะ
เอางี้ลาดตัวเองช็อตหนึ่งปึ้งแล้วก็นอนอีกช็อต
เออ
นะโอเคนะ
โอเค พี่บีมให้พี่บีมเลยให้พี่บีมเลย
พี่เหินไปด้วยไป
พี่เหินฟ้า
ไปมีคนละถังไปมีคนละถัง
ก่อนดีอ่ะเอานอนก่อนดีไหมอ่ะ
แกเห็นยืนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราเปียกนะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอก่อน ไม่นับก่อนแล้ววะ นับ1 2 3ก็ยังดี
พร้อมไหม ทุกคนพร้อมนะคะ5 4 3 2
เดี๋ยว
เอา
ระบบเบรก
มาไหมครับมา
เดี๋ยวเลย24 ชั่วโมง
ขันไม้กันมือแล้วเนี่ย
พี่เอาคันไม้กันมือเนี่ย
จะเปลี่ยนชุดแล้วค่อยนี่กินก็ได้
จัดเลย
จัดไป
เลย เอาเลย
เอาละนะ
อยู่ไหนนะ
ไปส่งที่
มีหลายถัง
ก็ส่งให้พี่แจ๊ค
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไม่พูด
เดี๋ยวเราถามแป๊บนึงแล้วกัน
โทรก่อน
งั้นถ่ายรูปเล่นเลยมั้ย
ถ่ายรูปเล่นไปก่อน
ต่อ
บาย
ใจเย็นก่อนนะ
โอ้โห
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวก่อนนะให้ไปก่อน
คือ
ไปก่อนไง
ไปช็อตหนึ่งก่อน
เอาสิรอ
แล้วก็นอนช็อตหนึ่ง
ก็จะนอนทำไม
ก็ดีนะ
เร็วเร็ว
อยากแบบ ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อัดยังอัดยัง
เอาเลย
สรุปเอาเลยเหรอ
อ่ะ1 2 3
อัดยัง
เอาแล้ว แขนตะคริวกินแล้ว
1 2ตาแดงแล้ว
เฮ้ย Holy shit!
หลังทันที
อันไหนครับอันไหนครับ
จะนอนอ่ะ
เอาเปล่า มา
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
นี่
แบ่งเพื่อน
หน้าแดงหมดเลย
ไปนอนมา
นอนนะนอนนะ
ทำเลยทำเลย
โอ้โหโคตรเย็นอ่ะ เลยนะ
ไป
ใจเย็น
ยืนนะเอาเร็วเลย
ใส่ตัวนะ
เฮ้ย
ใส่นี่ดีกว่า
เลยตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวต้องไปยืนข้างหลัง
อย่างเงี้ย
ถึงจะเห็นหน้า
หนึ่ง
เลยเลยเลย
หนึ่งสองสาม ยอดยอด
อยากนอนอยากนอน
คุณครูคุณครู
โอ้ยถ้ามันใส่เสื้อดำก็ไม่มาหรอกไม่มาดูอะไร
แดงหมดเลย
ใดๆก็ใดๆเนาะ
เกดเกดเปิดเถอะเปิดเถอะเป๊ะเป๊ะเก็บไปเยอะๆมันคงไม่ได้ถ่ายนี่นะ
เปิดผมก็น่ารัก
คุณครูคุณครู รองเท้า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 
กระเซ็น
นะก็ทำไปแล้วนะครับผมก็3คนนะฮะขอท้าพี่ตี F4 นะครับผมพี่เต๋าสมชายแล้วก็คุณครูกรองนะครับ
เริ่มถ่าย
คุณกรองเตรียมโอ้โหมัน นะคุณกรองสวัสดีครับ
อ๋อพี่แนนออกไม่ได้ไงทางอยู่
เออมันเข้าจมูกว่ะ
ใช่ไง
สั่งออก
ไม่ได้อะ
บอกว่าอย่านอน
แต่ช็อตหัวเหม่งอะเยอะมาก
ไปถอดเสื้อ
เอ้ยกล่องบริจาค
อันนี้ก่อนกล่องบริจาคก่อน
ให้ป้าเอาเงินมากล่องอยู่ไหนอะ
ว้ายแม่มึงนะ
ใส่ทั้งหมด
ล็อกล็อก
บอกใส่ที่เดียวกันได้
ที่2,000 3,000จากอะไรที่อยู่ใน
เขารวบรวมไว้
ไม่มีซองให้ไว้บ้างเหรอ
ฮะ มีเอาป่ะ
ไม่
เอาพี่ไบร์ทจะเอาซองเปล่าค่ะ ไบร์ทจะเอาซองเปล่าค่ะ
ในห้องที่รวมไว้
ห้องอะไรเหรอ
ของงานเนี้ย
เดี๋ยวใส่ซองก็ได้
ตรงนี้ดู ประมาณ
3,000หรือ 4,000
4,000
4,000ก็ได้เดี๋ยวยังไงก็หาได้อีกใช่ป่ะเพราะเรายังไม่ได้
ใส่ได้
เดี๋ยวก่อนก้อนนี้ใช่ก้อนที่รวมกันเปล่า
ไม่รู้เลย
ใส่3
ถามไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยว
ใส่ซองเลยเหรอ
อ่ะฟ้า
ทำบุญเหรอ
ไหนๆก็ยืนอยู่ตรงนี้ละใบอะใบต้องทำ
ไบร์ทเอาซองไบร์ทเอาซองไบร์ททำ
เฮ้ยเมื่อกี้ไก่ไป
3,000โอเคเปล่าเอาคืนไปแล้ว1,000
พี่บีมนึกว่าหายไปไหน
ได้ส่งไลน์ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ส่งไลน์ให้พี่ทุกคนแย่ไปในกระเป๋า
ไบร์ทเอาซอง เดี๋ยวไบร์ทจะเอาซอง
เออดีเหมือนกันเหมือนอาบน้ำเลย
ไบร์ทไปทำ
บาย บาย
อยู่บนรถ เนี่ยนอนอยู่ อย่าลืมดูบ่วงมารด้วยนะ ครับ จริงๆคนบริจาค
อะไรเนี่ยคุณหมอทาไม่ เอ๊ะขาว
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ครับ ยอด ครับ
อุ้ย หัน บายเหิน
ครับ
บายเหิน อุ้ยบายเตี้ยว่ะ โอ้ยบีมควักตังค์แล้ว
ได้ไหมเอาพี่ไก่มา
ได้
ครับไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขอบคุณครับผมครับ
กล้องเยอะมากจริง
เอาไอโฟน มาเปลี่ยนเสื้อนะ
เรียบร้อยไหมคะ
เปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
ครับ
ถ่ายรูปกับไป